ครับ สวัสดีครับในเช้าของวันที่มีฝนตกลงมา ปรอยๆนะครับ วันนี้ก็เอา ข้าวมาให้น้องหมา ห้าตัวนะครับ ก็มีข้าวมานิดเดียวครับก็ได้กินกันคนละหน่อย ตัวขาวเนี่ยจะรู้ตัวเลยนะตัวขาวตัวเล็กๆนะครับเวลามีรถขับเข้ามาเนี่ยเขาก็ จะวิ่งเข้ามาหาเลยนะแต่ว่าตอนเอาไปให้เนี่ยเขาก็กลัวๆอยู่ ไม่กล้าเข้ามาใกล้ เดี๋ยวก็คงจะคุ้นกันมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยว จะเอา ข้าวมาให้กินเยอะๆกว่านี้หน่อย อันนี้ข้าวน้อยไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวดูช่วงกลางวันก่อนมีเหลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะเอามาให้กินอีก ครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปด้วย เวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ